ายมาครับแมทธิวครับ พลิกมาครับโอ้เจอพลิกเมียครับพลิกเมียเสียท่าลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นเลยครับเมื่อฝรั่งสูงยาวผู้นี้ครับขอสาวหน้าอดีตแชมป์7สีครับคุณผู้ชมครับงานนี้มันจะเป็นอย่างไรมาดูครับนี่ครับเปิดตัวมานี่คือแมทธิวสมิธนะครับฝรั่งออสซี่ออสเตรเลียนะครับ เรียกว่าสูงอย่างมากครับ มาท้าชนกับทางของอดีตแชมป์7สีซึ่งถ้าทุกคนได้เห็นหน้าทุกคนน่าจะจำท่านได้นะครับนี่เปิดตัวมาก่อนครับนี่คือแมทธิวสมิธนะครับ มาเจอกับทางของนักชกชาวไทยอดีตแชมป์7สีครับแล้วก็แชมป์สหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกครับจำเขาได้ไหมครับนี่คือสิงห์พยัคฆ์มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับ ที่ท่านได้ เรียกว่าได้ทุนไปเรียนต่อที่ต่างประเทศครับที่ออสเตรเลียครับปัจจุบันท่านก็เปิดค่ายมวยอยู่ที่ออสเตรเลียแล้วก็มีครอบครัวใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นเลยนะครับ นี่ครับสิงห์ พยัคฆ์มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับประเทศไทยเรามวยไทยนักมวยไทยเราใช้ชื่อสิงห์พยัคฆ์นี่หลายคนมากครับ นี่คือหนึ่งในตำโอ้สูงกว่าครับโอ้สูงกว่าเกือบ20เซนครับคุณผู้ชมครับดูครับ สูงยาวกว่ากันแบบนี้ไม่มีหวั่นกลัวครับทั้งคู่ครับเจอกันในรายการ Rebellion มวยไทย 16 ครับ Rebellion มวยไทยครั้งที่ 16 ครับ เมื่อวันที่ 19 นะครับ ปี 2000 ปี 2017 ก็ปี 2560 นะครับ เดือนสิงหาคมครับ เอาละครับดูว่ามันจะเป็นพันปรือครับ จังหวะนี้ครับทีขวานำไปก่อนเลยครับจัดที่ออสเตรเลียนะครับ ที่เซนต์คิลดาทาวน์ฮอลล์นะครับผมเอาครับมาครับเจอกวาดครับโอ้โห แหม พลิกเลยครับโดนพลิกเมียครับพลิกเมียเสียท่าเสียแล้วครับฝรั่งเหอนะครับผมจังหวะนี้ครับถีบซ้ายครับหนึ่งชมพามวยไทยโดยสอแทรกภาษาใต้ครับหนึ่งเดียวช่องนี้ Coachcheirtv ครับ นะครับอย่าลืมกด Subscribe ครับ Subscribe ใส่หอมแดงพริกมะนาวต้มยำปลาทูร้อยแรงอย่างแน่นอนครับในช่องทางของ Facebook กด Follow กดติดตามครับคุณผู้ชมครับ โอ้สูงกว่ากันชัดเจนครับผมว่า น่ามากกว่า20 22 25เซนครับคุณผู้ชมครับ โอ้เวลายืนตัวตรงนี้ ช่วงนี้ต่างกันครับน้ำหนักเท่ากันได้ไงก่อนครับ พิกัดเท่ากันเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกคือเวลาไปชกที่ต่างประเทศครับ หลายๆครั้งเนี่ยนักมวยไทยไปชกพิกัดเขานะฮะ ไม่ใช่ว่าน้ำหนักมันจะเท่ากันนะครับเราไปชกพิกัดเขานะครับ โอ้เอาละครับดูว่ามันจะเป็นพันธุ์พืชผู้ชมเพิ่มมันจะเป็นพันธุ์พืชจังหวะนี้นะมันจะเป็นพันธุ์พืชครับจะเป็นอย่างไรครับแหล่งให้ฟังแปลให้ฟังด้วยครับถีบซ้ายครับทางด้านของ แมทธิวแข้งขวาครับสิงห์พยัคฆ์จังหวะนี้ ไม่หวั่นไม่กลัวอยู่แล้วครับเทปขว้ามาครับจับขา หัวถึงคอเลยครับหัวถึงคางครับแม่งแข้งขวาหัวถึงคางครับ สูงกว่ากันไม่มีปัญหาครับความยืดหยุ่นของสิงห์พยัคฆ์มีอยู่แล้วครับ แข้งขวาลำตัวครับแข้งซ้ายมาครับ ระดับอดีตแชมป์7สีแล้วก็ ระดับแชมป์สหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกด้วยนะครับ หมัดขวาครับทางด้านของ แมทธิวยังสักไม่เสร็จนะครับแมทธิวครับ แมทธิว แหมแข้งซ้ายครับจากน้องแมทธิวครับ ยังมีหลายจุดที่ยังไม่ได้ลงขาวดำนะครับของแมทธิวยังร่างเส้นอยู่เลยครับ โอ้ หมัดขวาครับแมทธิวจังหวะนี้ซ้ายจิ้มลำตัวครับแมทธิวใช้ความยาวสร้างความได้เปรียบครับยิงอาวุธวิถีไกลครับเตะตัดขาแล้วทีบสกัดจังหวะโอ้สวยครับดอกนี้ครับ โอ้เกือบหน้าขวิดตุงครับขวิดตุงคือล้มหน้าขมำมาทางด้านหน้านะครับแต่ของแมทธิวครับ แม่ทีบถูกจุดด้วยนะครับของท่านสิงห์พยัคฆ์นะครับ ก็ไฟนี้ตั้งแต่ปี 2560 ครับคุณผู้ชมครับ ที่ผมพากย์อยู่ตอนนี้คือปี 2568 ครับ 8 ปีที่แล้วนับจากที่ผมพากย์ณตอนนี้ครับ หมัดซ้ายครับแข้งซ้ายครับเจอหมัดขวาจากสิงห์พยัคฆ์คืนไป หวดก็ถึงครับสูงกว่าแค่ไหนก็หวดถึงแล้วกันครับ จังหวะนี้ เก็บหนึ่งเข้าหาครับยับขวามาก่อนครับด้านของแมทธิว ทีบซ้ายมาครับแมทธิวครับเทปซ้ายมาแมทธิว ส่งตัวเท้าถ้ำมาแมทธิวนะ ส่งมันเปรตนะส่งมันเปรต <laughs> สูงครับโอ้ สูงโย่งเลยครับสูงอย่างทางยอดพร้าวครับจังหวะนี้ครับแข้งขวาครับ ทีบขวาครับทางด้านของสิงห์พยัคฆ์ ส่งมันยอดพร้าวเลยนะแน่ จังหวะนี้ เดินเข้าหาครับ ยับขวายับขวาครับแมทธิวแข้งขวาเจาะขาครับทางด้านของสิงห์พยัคฆ์ 1-2แมทธิวเจอถีบสกัดจากสิงห์พยัคฆ์ครับ นี่ช่วงที่หมดยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่งแล้วช่วงที่ท่านขึ้นไปเรียนก็ท่านขึ้นไป สอนมวยแล้วก็ชกมวยด้วยนะครับ แต่กี้ผมแอบเห็น ring girl นะแต่ว่ารายการตัด ring girl ออกนะครับแม่ สายตาไม่ไวเท่าโค้ชเชแล้วครับการดู ring girl ครับอ่ะ อะไรกันต่อพี่น้องเอออะไรกันต่อพี่สาวเออนะ อะไรกันต่อผมจังหวะนี้ครับถีบซ้ายสิงห์พยัคฆ์แข้งซ้ายมาครับจับขาจับขาดึงดึงดึงมาดึงมาแข้งซ้ายลำตัวครับดึงเหมือนกันครับหมัดซ้ายใหม่โดนครับทางด้านของแมทธิว ตีเข่าซ้ายไม่ตีเข่าที่ต้นขาครับทางด้านของสิงห์พยัคฆ์ตีเข่าต้นขาแมทธิวแทงเข่าซ้ายที่ท้องครับตีเข่าขวาทางด้านของแมทธิว แล้วก็ตีเข่าขวาสิงห์พยัคฆ์ตีเขาที่ก้างครับตีเข่าก้างคือตีเข่าซี่โครงครับ เสียบซ้ายครับ กดมาครับกรรมการไม่รีบแยกครับขอบคุณกรรมการมากครับทีบ เข่าซ้ายครับทางของแมทธิวเข่าขวาสิงห์พยัคฆ์ครับ แม่ ผมชื่นชมกรรมการฝรั่งคนนี้ครับแกไม่รีบแยกนะครับ โอ้ปล่อยให้นักมวยได้ออกเข่านะครับ แม่ถือว่าดีครับถือว่าดีครับอ่ะแข่งซ้ายมาครับทางของแมทธิว สิงห์พยัคฆ์ตั้งหลักเข้ามาครับเดินเข้าวงในครับเข่าซ้ายครับสิงห์พยัคฆ์ จังหวะนี้ครับ เขาตีเข่าซ้ายมาแมทธิว สิงห์พยัคฆ์ว่าพื้นครับตีเข่าที่ต้นขาแทงเข่าขึ้นมาแมทธิว ตีเข่าขวาแมทธิวแทงเข่าซ้ายสิงห์พยัคฆ์แทงซ้ายสิงห์แทงซ้ายสิงห์พยัคฆ์แทงซ้ายสิงห์พยัคฆ์ครับโอ้ศอกขวาอีกทีแทงซ้ายครับแทงซ้ายครับมัวแต่ระวังเขาเจอศอกขวาเข้าไปครับทางด้านของแมทธิวครับโอ้โห ครบเครื่องครับทีขวาเข้าไปอีกทีถีบที่ยอดอกครับเทพเขาจะยอดอกมันแต่เดียววัน ภาษาใต้นี่สระอีเราจะกลายเป็นสระเอครับ ถีบเป็นเทพมาตีเข่าขวาครับจังหวะนี้ ตีอีกทีครับ เข่าซ้ายครับเฉพาะบางคำนะครับที่เปลี่ยนสระอีเป็นสระเอครับตีเข่าขวาครับท่านของ สิงห์พยัคฆ์ครับ อย่างที่นี่ก็เทเน ตรงเนตรงเนตรงเนนะตรงนี้นะฮะ แล้วแต่นะครับแล้วแต่แต่ละจังหวัดด้วยครับที หมัดซ้ายครับด้านของแมทธิวครับเข้ามาครับยันขวาไว้ก่อนครับสิงห์พยัคฆ์ เอาแหกครับ เอาแมทธิวแหกเสียแล้วครับ เจอศอกไปครับแหกที่ใต้ตาด้านซ้ายครับคุณผู้ชมครับเข่าซ้ายครับทางด้านของสิงห์พยัคฆ์เข่าซ้ายสิงห์พยัคฆ์ double เข่าสิงห์พยัคฆ์ตีเข่าซ้ายแมทธิวขวางหน้าหาคอยเท่งเข่าซ้ายครับทางด้านของสิงห์พยัคฆ์ครับสะบัดศอกทีนึงครับ แม่อย่ามัวแต่ระวังเขาครับเจอศอกได้กับเข่าซ้ายทางด้านของสิงห์พยัคฆ์ขวางหน้าหักคอไอ้เท่งไว้ครับกดไว้ครับแบบนี้ โอ้แหกครับนี่สักวาหน้าแหกมีรอยแตกอยู่ใต้ตาซ้ายครับทางด้านของแมทธิว ถีบซ้ายครับสิงห์พยัคฆ์ มัดขว้ากันหมดแต่เดียวเทปซ้ายโอ้ชายยักง่ายครับชายยักง่าย ชายยักง่ายแปลว่าเกือบล้มง่ายไปทางด้านหลังนะครับ โอ้ แถวสุราษฎร์ใช้คำว่าฉายนะครับบางจังหวัดใช้คำว่าชามนะครับหมัดขวาครับทางด้านของสิงห์พยัคฆ์ทีบขวาครับสิงห์พยัคฆ์ ภาษาใต้เรานี่แค่ต่างจังหวัดต่างพื้นที่นะครับ บางครั้งต่างอำเภอต่างตำบลก็มีคำที่ต่างกันแล้วนะครับ เข่าซ้ายครับเข่าซ้ายคืนครับ เข่าขวาครับทางด้านของแมทธิวสร้างกำแพงครับโอ้แหก อายาแหกใต้ตาครับ หมดยกครับนี่ครับเห็นไหมครับมี ring girl นะครับ แต่ว่าทีมงานตัด ring girl ออกครับผมไม่เกี่ยวครับ โอ้หักคะแนนทีมงานครับเหลือ5-10ครับแหม ตัด ring girl ออกเสียได้ครับคุณผู้ชมครับ อย่ามาแข้งขวาครับสิงห์พยัคฆ์ถีบขวาไปก่อนครับสิงห์พยัคฆ์จังหวะนี้ แมทธิวจะเดินเข้าหาครับสิงห์พยัคฆ์ค้ำหน้าไว้ เข่าขวาครับแทงเข้าไป กดไว้ก่อนครับกดไปก่อนกดไปก่อนน้องบ้าว่าพลือว่าพลือ อย่าเหลาๆนะครับแมทธิวครับเหลาๆเดี๋ยวได้มีล้มยาวครับ เขาไม่ถนัดครับแมทธิวตีซ้ายไปก่อนตีขวาคืนครับจากสิงห์พยัคฆ์ครับ แม่สูงแค่ไหนก็โน้มลงมาได้ครับเข่าซ้ายครับ มันสูงแค่ไหนก็กดโน้มลงมาได้ครับดูครับ แม่เข่าขวาครับ ไม่สูงเท่าไหร่ก็ไม่มีปัญหาเรื่องเวลาโน้มลงมานะครับ ตีเข่าขวาครับด้านของสิงห์พยัคฆ์ โอ้กรรมการท่านนี้ ไม่รีบแยกนะครับ โอ้ชื่นชมครับดูครับปล่อยให้ตีครับเข่าซ้ายครับ เข่าขวามาครับ เข่าซ้ายครับด้านของสิงห์พยัคฆ์ครับ กดไว้ก่อนครับ ตีที่ต้นขาครับแล้วตีเข่าขวาเจอโดตีเข่าขวาคืนไปครับเป็นสักครู่ โดตีเลยมาตีเดียวครับเดินเข้ามานี่ไอ้ข้างล่างเขาเล่นกันแล้วนะเข่าขวาครับสิงห์พยัคฆ์จังหวะนี้ แม่ ศอกขวาอีกทีครับโอ้เข่าขวาครับ ระวังเข่าไม่ได้แล้วเจอศอกครับ ตำแหน่งการกดแขนนี่ของสิงห์พยัคฆ์นี้ได้เปรียบครับ ทำให้ทางด้านของแมทธิวนี่ไม่สามารถกันศอกได้นะครับ โอ้ เหยียบขวามาก่อนครับด้านของแมทธิว เดินเข้าหาครับสิงห์พยัคฆ์ต้องถอยตั้งรับแข้งขวาแล้วจะกวาดครับแหมแต่แมทธิวรู้ทันครับ เวียงมาซ้ายไม่โดนครับ วงในครับวงในครับ ไหล่แขนครับกดแขนเข้าเข่าขวาเสียบ ดันมาก่อนครับทางด้านของแมทธิวเข้าขวาเสียบครับแมทธิวครับ สิงห์พยัคฆ์กดไว้เข่าซ้ายเสียบครับ กดเอาไว้จังหวะนี้ตีซ้ายมาตีซ้ายคืนครับ แทงขวาครับทางด้านของ แมทธิว แม่จะตีแต่ว่าจังหวะไม่ได้ครับสิงห์พยัคฆ์แทงเข่าซ้ายครับสิงห์พยัคฆ์จังหวะนี้ ว่าพลือครับว่าพลือว่าพลือตีซ้ายมาครับแมทธิวครับ พลิกมาครับโอ้เจอพลิกเมียครับพลิกเมียพลิกเมียเสียท่าลงไปนั่งเขรงอยู่บนพื้นเลยครับ จริงๆพลิกเมียแปลว่าเท้าแพลงเท้าพลิกนะครับแต่ว่าเราเอามาใช้ได้ครับในจังหวะที่ จับพลิกขานะครับทีบขวาครับสิงห์พยัคฆ์ ดักได้สวยครับ ตีมาครับตีซ้ายครับแทงซ้ายคืนครับจังหวะนี้ กดไว้ก่อนครับกดไว้ก่อนของบ้า ว่าเพื่อตีมาตีเข้าไปนะตีซ้ายคืนครับ ตีซ้ายอีกทีครับ ไม่มีอะไรก็แยกมาครับ แหมเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ แข้งขวาสิงห์พยัคฆ์ครับโอ้หลบไม่พ้นครับแมทธิวครับโดนเข้าไปครับ แมทธิวหูแดงครับแมทธิวครับแมทธิวหูแดงแป๊บเลยครับโอ้ จังหวะนี้ครับเขามาเขาคืนครับ แหมสงสัยกรรมการชอบเขานะครับเล่นเขากันใจเลยครับ กดมาครับบินมาบินมาว่าปรือครับตีเข่าขวาครับด้านของสิงห์พยัคฆ์ ตีขวามาครับด้านของแมทธิว ตีขวาแมทธิวจังหวะนี้ตีขวาแมทธิวครับสะบัดศอกซ้ายสิงห์พยัคฆ์ กดไว้ก่อนแล้วเจอพลิกหมีครับลงไปนั่งคุกเข่าอยู่บนพื้นเลยครับ โอ้แล้วหมดยกพอดีครับ แหมเล่นเชิงครับเล่นเชิง เขาตัด ring girl ออกอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับแหม ต่อยกที่4ครับ ก็ดีครับ ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง แหมถ้าเป็นผมเองผมไม่ตัดผมไม่ข้าม ring girl นะฮะ แข้งขวาครับสิงห์พยัคฆ์จังหวะนี้ยกที่4ทีขวายันขวาไว้ก่อนครับหมัดซ้ายอาลำตัวมาครับทางด้านของ แมทธิวเข้าขวาแมทธิวเข้าซ้ายแมทธิวเข้าซ้ายสิงห์พยัคฆ์เข้าซ้ายสิงห์พยัคฆ์เข้าขวาแมทธิวตีเข่าขวาครับทางด้านของสิงห์พยัคฆ์จังหวะนี้ เกี่ยวตีแล้วเกี่ยวนะครับตีแล้วใช้ขาช้อนนะครับ แหมขึ้นไปโหนเป็นสไปเดอร์แมนเลยครับทางด้านของสิงห์พยัคฆ์กรรมการแยกก่อนนำบ้าแยกก่อนจังหวะนี้ แยกมาว่ากันไม่เร็ว แยกมาว่ากันไหมครับหมัดขวาไม่โดนครับทางของแมทธิวครับสูงไปหน่อยครับ แคบเดินเข้าหาครับ หมุนออกมาครับทางสิงห์พยัคฆ์แข้งขวาสิงห์พยัคฆ์จังหวะนี้ ว่าเพลือครับแมทธิวครับ พาร่วมพี่บ่าวพาร่วมเดี๋ยวแป๊บนึง กรรมการก็ ให้ ไปดึงครับเดี๋ยวนี้ผ้าประเจ็ดยุคใหม่ครับที่สนามมวยเพชรบัญชาที่เกาะสมุยที่ขายครับเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบสำเร็จแล้วก็เป็นแบบยางยืดครับ ยืดหดได้แล้วนะครับ น่าเอาไปใช้นะครับ เพราะว่ามันกระชับเข้าแขนแล้วก็หลุดยากครับเข้าขวาครับทางของแมทธิว เข่าซ้ายครับตีเข่าขวาคืนครับผมจังหวะนี้แทงเข่าซ้ายครับแมทธิวครับ ตีเข่าขวาครับสิงห์พยัคฆ์ตีเข้าไป ว่าพรื้น้องบ้าว่าพรื้หมุนออกมาก่อนครับตีเข่าขวาครับท่านของสิงห์พยัคฆ์ศอกซ้ายโอ้โหสะบัดศอกครับ เข้าไปเต็มเป่าครับแม่เต็มเป่าบุญจิ้นเลยครับ แม่ขอแตะนวมเลยครับแต่ของแมทธิวว่าร้อยพี่บ่าวร้อยนะร้อยขาดไปเปลี่ยนพี่บ่าวคนนี้นั่น ร้อยคาดครับพี่บ่าวคนนี้ครับ1-2ครับ ร้อยนี่แปลว่าเจ๋งได้นะครับ บริบทนี้ก็พี่บ่าวเจ๋งมากครับพี่บ่าวร้อยขานะหมดเลยเดียวนะ มาครับลุยกันต่อครับ แทงซ้ายครับสิงห์พยัคฆ์ แหมนี่ถ้า ผู้ชมคนไหนที่ไม่ชอบมวยเข่าก็อาจจะไม่ชอบไฟนี้นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับคือดูมวยเราดูให้หลากหลายนะครับดูหลากหลายรูปแบบครับ เราดูเป็นแล้วเราจะสนุกนะครับเรา ไม่ได้แบบมวยหมัดอย่างเดียวมวยเตะอย่างเดียวอะไรครับดูหลากหลายครับจะดีกว่าครับหมัดซ้ายลำตัวครับท่านของแมทธิวครับ โอ้เจอเตะกวาดครับยักษ์หงายผึ่งล้มตึงอยู่บนพื้นเลยครับ ลงไปนั่งเขรงเลยครับเมื่อแต่เดียว จอกแข้งครับล้างไว้ก่อนครับถีบซ้ายมาครับท่านของแมทธิวครับ จังหวะนี้หมัดขวาสิงห์พยัคฆ์หมัดซ้ายขวาสิงห์พยัคฆ์ กดไว้ก่อนครับแหมวงในครับเข่าซ้ายครับ เข่าซ้ายครับเสียบเข้าไปครับ ตีเข่าขวากระโดดตีเลยครับผมจังหวะนี้ร่อยครับร่อยมา ครับลงนั่งคุกเข่าอยู่บนพื้นครับ ไม่ซ้ำเติมคู่ต่อสู้นะครับนี่น้ำใจนักกีฬาครับมวยไทยครับ แหม ถ้าใครได้ดูรายการโอ้เจอเตะครับแหม เสียศูนย์เลยครับ เสียศูนย์ศูนย์เสียครับทางด้านของแมทธิวทีบดักไว้ก่อนครับสิงห์พยัคฆ์ ยับขวาครับแมทธิวครับ ถีบไปครับสิงห์พยัคฆ์ตีเข่าขวามาครับสะบัดศอกครับศอกขวา เข่าขวามาครับทางด้านของแมทธิวเข่าซ้ายแมทธิวครับ เข่าอีกทีครับจังหวะนี้เข่าซ้ายครับ ตีเข่าซ้ายมาอีกทีครับ ตีเข่าขวาครับทางด้านของสิงห์พยัคฆ์ เอาละครับหมดยกที่4ครับ แหม มามันอยู่ที่การวางแผนด้วยนะครับอยู่ที่การวางแผนแล้วก็แต่ละอย่างครับ เจอมวยสูงโอ้โหปูดเลยครับทางด้านของแมทธิวครับ แล้วเหมือนแมทธิวนี่จะหลงเข้าไปในเกมของสิงห์พยัคฆ์นะครับ โดนกอดโดนพาลงมาครับโดนโน้มลงมาตีเขาครับหมัดซ้ายครับแมทธิวครับ แทนที่แมทธิวนี่จะใช้ความได้เปรียบเรื่องความยาวครับ ดันไปเล่นวงในด้วยครับแข้งขวามาหมัดซ้ายจิ้มมาครับ หมัดขวาสิงห์พยัคฆ์จังหวะนี้ เตะซ้ายครับแข้งขวา จับพลิกเมียอีกทีครับโอ้ยักหงายผึ่งล้มตึงบนพื้นเหลาแล้วครับ จังหวะนี้มา คำไว้ก่อนครับ แล้วเจอเตะขาครับเสียหลักเหลาแล้วครับ โอ้หลักไม่ดีครับทางของแมทธิวครับ มัวแต่คิดจะใช้หมัดครับ ทีขวายันไว้ก่อนครับสิงห์พยัคฆ์จังหวะนี้ เข่าซ้ายครับสิงห์พยัคฆ์ กรรมการแยกมา แยกมาว่ากันไหมครับ จิ้มซ้ายครับทางด้านของแมทธิว ดันมาเจอมวยเชิงสูงนะครับ มวยฝีมือมวยเชิงสูงครับมันก็จะสู้ยากแบบนี้ครับแข้งขวาครับธนสิงห์พยัคฆ์ แมทธิวเดินเข้าหาครับจิ้มขวาไปก่อนครับถีบยันไว้ครับไม่ให้เขามาชกง่ายๆครับ จังหวะนี้ตบขามาครับ 1-2 ครับด้านของแมทธิว สิงห์พยัคฆ์ขวางหน้าแล้วเข่าซ้ายเข่าซ้ายแทงอีกทีครับ จิ้มขวาครับทางด้านของสิงห์พยัคฆ์ เดินเข้าหาครับ แมทธิวว่าเพื่อครับ แมทธิวล่อเป้าเลยครับแมทธิวครับแหมต่อยเป้าครับแมทธิว ว่าเพื่อครับแมทธิวครับ แมทธิวแหมแมทธิวไม่กล้าเข้าเสียแล้วครับ จิ้มมาครับเจอถีบซ้ายถีบคืนครับ มัดขวาครับสิงห์พยัคฆ์จังหวะนี้ เข่าซ้ายครับสิงห์พยัคฆ์แล้วจะพลิกแหมพลิกไม่ลงครับ ถีบขวายันไว้ก่อนครับ จิ้ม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 ขวาครับแหมแล้วขู่จะเข้าไปพลิกครับแต่แมทธิวบอกว่าพี่เบาร้อยขานะพี่เบานี่ฮะ นะครับ เหมือนทางด้านของแมทธิวน่าจะเริ่มถอดใจแล้วหรือเปล่าครับ ไม่บุกไม่บี้ไม่ขยี้เข้าแล้วนะครับแมทธิวครับ มาไม่แล้วครับแสดงว่าแมทธิวไม่ทำแล้วครับคุณผู้ชมครับ สารภาพแล้วครับ คือทำแต่ว่าพอได้เปาะได้แปะครับ save ตัวเองดีกว่าสงสัยแมทธิวคงจะคิดอย่างนั้นนะครับ ว่า save ตัวเองดีกว่านะครับเอาไว้ชกไฟอื่นครับ ดันทุรังไปเดี๋ยวจะเจ็บตัวครับแข้งขวาครับแข้งขวาสาดดีๆครับจิ้มซ้ายมา แหมถ้าจะเอาก็เอาได้เลยครับ ทางของสิงห์พยัคฆ์ยังหายใจปกติครับแข้งขวาครับสิงห์พยัคฆ์ แมทธิวว่าไปครับจ่อยไม่โดนเจอศอกขวาอีกทีครับเจอเข่าซ้ายครับ โอ้ พี่บาวเวอร์พอเถอะพอนะผมพอแล้ว อ๋อไปโดนกระจับเขานะครับไปโดนกระจับนะครับขอโทษพี่บ้างขอโทษ ขอโทษขอโยกันไปครับจังหวะนี้ แข้งขวาครับแมทธิวครับ คือแมทธิวแกก็ใช้ได้นะครับ ถ้าต้องการการฝึกฝนไปกว่านี้ถ้ายังชกมวยไทยอยู่นะครับก็คิดว่าอาจจะมีอนาคตที่ดีครับทางของแมทธิวครับ เข่าขวาครับแมทธิว ไม่เจอใครไม่เจอดันมาเจอระดับแชมป์7สีครับหมดเวลาครับหมดยกสุดท้ายครับ สิงห์พยัคฆ์นะครับ หมู่บ้านราชภัฏจอมบึงครับก็ สารภาพครับสารภาพสิ้นครับ ขอบคุณผู้ชมครับ โอ้สิงห์พยัคฆ์หน้าสะอาดเลยครับ ยังหน้าสะอาดสดใสผ่องอำไพเลยครับ แมทธิวนี่มีรอยที่ตาซ้ายครับเอาละครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่อง Coachcheirtv ครับ ในช่องทาง Facebook กด Follow ติดตามครับในช่องทาง YouTube สับตะไคร้ใส่พริกมะนาวหอมแดงต้มยำครับชูมือให้กับท่านของสิงห์พยัคฆ์หมู่บ้านราชภัฏจอมบึงครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์ทั้ง3เสียงครับ แสดงน้ำใจซึ่งกันและกันนะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีของแมทธิวครับแม่ประสบการณ์ของบ่าวเฮอร์นะประสบการณ์ที่ดีครับได้มาเจอกับระดับ แชมป์7สีครับ สิงห์พยัคฆ์ครับ ได้แผลกลับบ้านด้วยครับ โอ้โห